พิการบ่แท้นะครับมีแขนขาบ่สมประกอบแต่ว่ามี ชาวบ้านเฮานี่ล่ะมีชาวบ้านสังเกตเบิ่งว่าเอ้าขอทานผู้นี้คือลักษณะแปลกๆเนาะนั่งเบิ่งทรงบ่คือลุกลี้ลุกลนเป็นบ่คือหมู่นะเป็นบ่ธรรมชาติ เพิ่นก็เลยถ่ายคลิปไว้ก็สังเกตอาการของขอทานผู้นี้ล่ะครับ ในที่สุดขอทานเพิ่นก็สังเกตเห็นมั้งว่ามีคนน่ะถ่ายคลิปถ่ายกล้องเพิ่นก็ พยายามหนีนะครับ ใส่จังหวะฉวยโอกาสลุกขึ้นย่าง แล้วก็ ย่างตลาดย่างแบบย่างไวๆเลยล่ะบ้านเฮาก็เอิ้นว่าย่างไวๆเลย <laughs> เดินอย่างคล่องแคล่วพะนะ <laughs> เฝ้านี้นะครับเฝ้านี้จากตรงนี้ไปเพราะว่าเพิ่นเห็นว่ามีคนจับเพิ่นได้แล้วเพิ่นก็ย่างไปมีเราก็คิดว่าพ้นสายตาแล้วก็ไปเข้าร้านสะดวกซื้อนะเข้าเซเว่นไปซื้อของซื้อหยังเป็นคนธรรมดาเลยบัดนี้นะครับ ก็เลยว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของหมู่นี้เนาะเฮาก็แยกแยะบ่ออกนะครับจักผู้ใด การขอแท้ขอบ่แท้นะครับก็ หลากหลายนะครับก็เลยต่อเนื่องกับปัญหาการค้ามนุษย์นะครับว่าให้ระมัดระวังดูแลกันนะครับคน พวกแก๊งจับเด็กน้อยนะตะกี้ได้ยินแต่ว่ารถตู้จับเด็กน้อยเนาะซุมื้อนี้เอ้า มีคนหายคนหยังไปนะครับมีแล้วก็ นี่แหละครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่ว่าหลอกลวงให้ไปทำงานต่างประเทศแน่ก็อาจจะหลอกให้เฮาไปเฮ็ดจังซี่นะครับถูกบังคับขู่เข็นด้วยปัจจัยต่างๆนะครับให้มาเฮ็ดจังซี่ให้ไปนั่งขอทานจังซี่ก็เป็นปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์อีกปัญหาหนึ่งคือกันนะครับ ที่นี่ครับช่องทางการแจ้งเบาะแสการค้ามนุษย์นะครับหลักๆเพิ่นก็มีอยู่2หน่วยงานนะครับที่ดูแลทางด้านนี้แต่ก็บ่แค่2หรอกครับก็มีเทั้งตำรวจเทั้ง อันนี้ก็มีนะครับกระทรวงพัฒนาความมั่นคงและความ ขออภัยครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับหรือพม.นั่นเองนะครับเพิ่นก็ดูแลทั้งด้านนี้แล้วก็มีกระทรวงแรงงานอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ก็มีสายด่วนนะครับเบอร์โทรศัพท์สายด่วนนะครับถ้าพบเห็นเบาะแสหรือว่าต้องสงสัยว่าที่เป็นการค้ามนุษย์ละก็สามารถแจ้งเบาะแสได้ทางนะครับเบอร์โทรสายด่วนนะครับ1506นะครับ1506ก็จะเป็นกระทรวงแรงงานนะครับแล้วก็ศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะครับก็จะเป็นเบอร์สายด่วนคือกัน4ตัวคือกันนะครับ1300นะครับ1300ศูนย์ช่วยเหลือสังคมแล้วก็อีกเบอร์นึงอันนี้เป็นเบอร์ตำรวจเลยครับกับเป็นเบอร์ยอดฮิตนะฮะสายด่วนนะครับเหตุด่วนเหตุร้ายก็แจ้ง191เพิ่นได้คือกันนะครับเพิ่นก็สิ ประสานงานนะครับรับสายแล้วก็ ดูแลรับแจ้งเบาะแสนะครับเพิ่นก็สิส่งต่อนะครับให้หน่วยงานที่รับผิดชอบไปนะครับก็มี3เบอร์หลักๆนะครับ1506นะฮะ1300นะครับ191นะครับตลอด24ชั่วโมงนะครับนั่นก็คือ ช่องทางการแจ้งเบาะแสปัญหาการค้ามนุษย์นะครับ วันศุกร์ สายๆสวยๆอย่างซี่นะครับมวนๆกันจักเพลงก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปของรายการครับผม
จินตลา
จินตลาพูนลาภ
อันนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหมจินตลา
น่าจะมี